ครับสวัสดีครับ ผมโย Option Trader ครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำบอทเทรดนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งบอทตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Short Put Option Bot Short Put Option Bot นะครับเป็นการเอากลยุทธ์การเทรดตราสารอนุพันธ์ Option นะครับมาทำเป็นระบบเทรดอัตโนมัติ ซึ่งตัวกลยุทธ์ Short Put Option นะครับเป็นกลยุทธ์นะครับที่มีอยู่คู่กับตลาดการเงินนะครับเป็นเวลาอย่างยาวนานนะครับ และก็เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์นะครับที่ได้รับความนิยมนะครับจากนักลงทุนสถาบันเป็นอย่างมากนะครับ บอทตัวนี้นะครับก็ได้เอานะครับตัวกลยุทธ์นะครับ ที่เป็นสากลกลยุทธ์นี้นะครับมาทำเป็นระบบเทรดอัตโนมัตินะครับ และผมมั่นใจว่าบอทตัวนี้นะครับเป็นนวัตกรรมทางการเงินรูปแบบใหม่นะครับ ที่จะช่วยให้ชีวิตการลงทุนของเรานะครับ ง่ายขึ้น การทำงานของบอทนะครับค่อนข้างที่จะง่ายเลยนะครับ จริงๆแล้วนะครับใครก็สามารถเทรดได้ ตัวบอท Short Put Option นะครับจะเทรดบน Exchange Binance นะครับและสินทรัพย์ที่เทรดก็คือตัว Bitcoin บอทตัวนี้นะครับจะเปิดออเดอร์ที่ชื่อว่า Order Short Put Option ให้ต่ำกว่าราคาตลาดปัจจุบันประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน เหรียญนะครับ ยกตัวอย่างสมมุติตอนนี้ Bitcoin อยู่ที่ราคา สี่หมื่น บอทตัวนี้นะครับก็จะมาเปิด Order Short Put Option นะครับที่ราคาประมาณ สามหมื่นห้าพัน หรือ สามหมื่นหกพัน และบอทนะครับจะเลือกออปชันที่มีอายุสัญญาประมาณ เจ็ด วันนะครับ พอครบ เจ็ด วันนะครับโบรกเกอร์จะปิดออเดอร์ให้เรานะครับและบอทนะครับหน้าที่ของบอทก็คือไปเปิดออเดอร์ใหม่อีกครั้งนะครับ เป็นการวนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็คือการทำงานของบอท Short Put Option ทีนี้นะครับผมจะขอขยายความนะครับคำว่า Order Short Put Option ในการเทรด Option นะครับ Option จะมีออเดอร์ทั้งหมดอยู่ สี่ ออเดอร์นะครับ แบ่งออกเป็น สอง หมวดหมู่ สี่ ออเดอร์มีอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง คือ Long Call Option สอง Long Put Option สาม นะครับ Short Call Option สี่ Short Put Option เราเห็นได้ว่าออเดอร์ สี่ ชนิดนี้เนี่ยนะครับมันจะแบ่งออกเป็น สอง หมวดหมู่ คือออเดอร์ประเภท Long กับออเดอร์ประเภท Short ออเดอร์ประเภท Long นะครับก็คือการซื้อออปชันหรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการซื้อประกัน การ Short Option ก็คือเป็นการขายออปชันหรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการขายประกัน เพราะว่าจริงๆแล้วนะครับออปชันคือบริษัทประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการวาง Money Management คำนวณ Money Management ทุกอย่างเป็นบริษัทประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราเห็นได้ว่าบอท Short Put Option ของเรานะครับทำตัวเป็นบริษัทประกันนะครับในการ ขายประกันให้เราตลอดเวลานะครับอัตโนมัติ นี่ก็คือ Bot Short Put Option สิ่งที่จะได้รับนะครับจากการใช้งาน Bot Short Put Option นะครับ คือหนึ่งเลยนะครับ บอทจะทำงานให้เราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ตลอดไปนะครับ จนกว่าเราจะปิดบอท ข้อสองนะครับที่เราจะได้รับเลยนะครับ คือทุกๆการเทรดของตัวบอท Short Put Option ตัวนี้นะครับ มันจะไปแจ้งเตือนนะครับในโทรศัพท์มือถือของเราเลยนะครับ เป็นการแจ้งเตือนผ่าน ไลน์ นะครับ จะทำให้เรานะครับสามารถติดตามการเทรดของบอทตัวนี้ได้แบบง่ายๆผ่าน ไลน์ ข้อที่สามนะครับที่เราจะได้รับเลยนะครับก็คือในการใช้งานบอทตัวนี้นะครับ เราจะมีผู้เชี่ยวชาญนะครับ ที่คอยมาดูแลนะครับในการใช้งานบอทนะครับ แล้วก็ให้คำปรึกษาตลอดการใช้งานบอทนั่นเอง เรียกได้ว่านะครับใช้งานบอทนะครับ แล้วยังสามารถใช้งานนะครับผู้เชี่ยวชาญของเราได้อีกนะครับ อันดับที่สี่นะครับที่เราจะได้รับเลยนะครับ ซึ่งสิ่งนี้ผมมองว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะมีมูลค่าเลยทีเดียวนะครับ นั่นก็คือนะครับเราจะได้นะครับใช้กลยุทธ์การเทรดนะครับในรูปแบบเดียวกันกับสถาบันทางการเงิน สุดท้ายนะครับคือ เราจะได้นะครับมีเวลานะครับไปใช้ชีวิตมากขึ้นนะครับ เราอาจจะเอาเวลาไปทำงานหรือว่าทำอย่างอื่นไปเที่ยวนะครับอยู่กับครอบครัวนะครับ ได้ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือนะครับห้าสิ่งนะครับที่จะได้รับจากการใช้บอท Short Put Option วิธีการใช้งานบอทนะครับ วิธีการใช้งานบอทก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับ โดยทำได้ โดยสามารถทำได้ภายใน สาม ขั้นตอนนะครับ สาม ขั้นตอนมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ คือการเปิดบัญชีเทรดนะครับบน Binance เพราะว่าบอทตัวนี้นะครับจะทำงานอยู่บน Exchange Binance นะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็เลยต้องมีบัญชี Binance ก่อน อันดับที่สองนะครับ พอเรามีบัญชีใน Exchange Binance แล้วเนี่ย เราก็จะต้องทำในสิ่งที่เรียกว่าขอ เอ พี ไอ จาก Binance ซึ่งตัว เอ พี ไอ นะครับก็เปรียบเสมือนสะพานเชื่อมนะครับระหว่างบอทนะครับกับ Exchange Binance นะครับ ให้บอทของเราเนี่ยนะครับสามารถเข้าไปทำงานบน Exchange Binance ได้นะซึ่งตัววิธีการขอ เอ พี ไอ นะครับ เดี๋ยวเรามีวิธีการแยกให้ต่างหากเลยนะครับ ซึ่งดูไม่เกิน สาม นาทีก็สามารถขอ เอ พี ไอ ได้เลยนะครับ แล้วก็ข้อที่สามนะครับ ก็คือการกรอกแบบฟอร์มนะครับในการใช้งานบอทนะครับ ก็กรอกแบบฟอร์มก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะเป็นการเลือกบอทนะครับ ซึ่งบอทของเรามีหลายตัวใช่ไหมครับ เราก็อาจจะต้องให้เลือกบอทนะครับ แล้วก็เลือกว่าเราต้องการใช้บอทนะครับนานมากน้อยแค่ไหนนะครับ เราก็สามารถกรอกขึ้นไปบนชีตได้เลยนะครับ เพียง สาม ขั้นตอนแค่นี้นะครับ เราก็สามารถใช้งานบอทเทรดได้แล้วนะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ ผมเชื่อว่าเราก็ได้เห็นนะครับประโยชน์นะครับ แล้วก็ได้รู้จักกับบอท Short Put Option นะครับไปแล้วนะครับ และผมมั่นใจว่าตัวบอท Short Put Option นะครับจะเป็นนวัตกรรมทางการเงินนะครับ ที่จะช่วยให้นะครับการลงทุนของเรานะครับง่ายขึ้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็ฝากนะครับให้กับพี่ๆเพื่อนนักลงทุนนะครับ ได้ติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับของบอทของเราด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากติดตามนะครับข้อมูลข่าวสารนะครับ ที่ทางทีมงานของเรานะครับจะอัปเดตให้ ก็สำหรับนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผม Yo Option Trader นะครับต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ